สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มลิซ่า อีกแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่สี่ละ นี่จะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบแบนๆแต่ก่อนหน้านั้นจะเป็นกล่องแบบ เดี๋ยวขอหยิบให้ดูก่อน เป็นแบบประมาณนี้ครับ กล่องคนละแบบ คนละไซส์ เดี๋ยวกล่องนี้ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะดูเลย ตรงนี้เขียนว่าลลิสามโนบาลนะครับ Love for you เนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแกะ แกะครับ แกะ มันจะมีอะไรแตกต่างจาก สาม อี พี แรกไหม แกะไงแล้วเนี่ย โอเค ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ เค ถ้าทางจะไม่มีแก้วน้ำนะครับ อันนี้เพราะว่า มันกล่องเล็ก เดี๋ยวจะมีการ์ดไหมแค่นั้นแหละ ทิ้ง เดี๋ยวขอแกะ แกะบน มีกล่องข้างในเหมือนเดิม กล่องแต่มันเป็นกล่องบางกว่าเดิม แกะปึ๊บ แล้วก็ น่าจะมีพวกโปสการ์ด แล้วก็รูปภาพเยอะครับ กล่องนี้ ชิบ เดี๋ยวมาดูนะครับ ปามปาม อันแรกเลยครับ เป็นรูป ลิซ่า สองใบนะครับ ก็ขนาดใหญ่อยู่ เท่ากับ เอ สี่ ครับ รูปนี้ใส่ชุดเหมือนกับ ลายพรางทหาร สวยครับ สวย ใช้ได้ มี ปากกาเขียนว่าลิซ่านะครับ ไม่รู้จะเขียนได้ไหม เขียนได้ครับ ปากกาหมึกซึม อืม เขียนว่าลิซ่า มี ว้าว อันนี้มี มีเข็มกลัดมั้ง มันเป็นรูปลิซ่า เดี๋ยวค่อยแกะดู แล้วมีอะไรเนี่ย อันนี้เกี่ยวกับลิซ่าตรงไหนเนี่ย เนี่ย โอ้ มั่ว อันนี้ก็อะไรเนี่ย มั่ว มีริบแบนด์ครับ สีน้ำเงินเขียนว่าลิซ่า แล้วมีหัวใจ อืม สวย นี่เข็มกลัด เข็มกลัดรูปลิซ่า เอ๊ะ มันมีการ์ดไหมอันเนี้ย นี่ไม่มีการ์ดครับ ไม่มีการ์ดให้ มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่รูปลิซ่า อันนี้เป็นสติกเกอร์ครับ อ๋อ สติกเกอร์เล็กๆ น่ารัก แปะได้ครับ อืม ได้สติกเกอร์ลิซ่า แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วก็จะมีสมุด เอาสมุด เป็นสมุด กราฟไหมฮะ โน้ตบุ๊ก แต่ว่าน่าจะเอาไว้เขียนภาษาจีน มองไม่เห็นนะ ก็ กล่องนี้ไม่มีการ์ด ไม่มีการ์ด อันที่ผมคิดว่า สนใจก็คือมี wristband แล้วก็เข็มกลัด แล้วก็รูป อ่าแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวแกะดู มันไม่ใช่มันไม่ใช่เข็มกลัดนะ ผมว่า แล้วก็มีรูป ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี ที่ สี่เอ้ยที่ห้าสินะครับจะเป็นกล่องแบบไหนเดี๋ยวมารอรับชมนะครับสำหรับ แกะกล่อง ลิซ่า BLACKPINK อี พี ที่สี่ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย พบกันใหม่ อี พี ที่ห้า ไปแล้ว